เป็นไงคะตอนตอนประสบการณ์การถ่ายแบบครั้งแรกตอน
จริงๆไม่อยากให้ข่าวเรื่องนี้มากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแบบเป็นฝ่ายเสียหาย
แล้วแล้วตอนนั้นเราเราโกนยัง
ช่วงนั้น ตอนตอนนั้นเราเยอะเยอะอเมซอนอะ
อ๋อ
ดีเจปิ๊งปิ๊ง Hut Chu ชู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจปิ๊งปิ๊ง Hut Chu Hut Chu Hut Chu
จามเหรอเป็นหวัด
ช่องนี้เป็นหวัดช่องนี้เป็นหวัดวันนี้เราอยู่กับคนเดิมอีกแล้วไม่มีหน้าใหม่หน้าเก่าเลยทั้งนั้นเนี่ยค่ะ
ใช่มีมีเพื่อนอยู่คนเดียว
คนเดียวแตงโมค่ะ
เลิกเลิกสวัสดีค่ะ
แตงโมเขาบอกว่าอยากตื่นมาใช้ชีวิตกลางวันอีกแล้วกลางคืนเป็นอะไรกลางคืนเป็นผู้ชายเออ
หิวอยากกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่าโอเคเนี่ยแถวแถวออฟฟิศเราเนี่ยมีร้านอร่อยอยู่ซึ่งเราอ่ะไปกินเป็นประจำเลยเดี๋ยวจะพาไปกินร้านนี้
ได้
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดด้วยนะ วัดจุฬามณีมาแล้วครับ เตี๋ยวตั๋วก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวนี้คือแบบว่าเป็น
ลูก
เป็นสูตรของทางร้านเลยนะ
สูตรเก่าแก่เพิ่งคิดเมื่อวานเลย
ใช่ อันนี้คือเราสั่งแบบพิเศษนะแต่จริงๆคือเรากินแบบคำเดียวหมดเลย <laughs> มีเพื่อนเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ของเขา
แหม อันเนี้ยมือถือแต่อันเนี้ยกล้องใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวมาสามตัวแล้วก็มีไฟด้วย
ช่างกล้าช่างพูดมาก
ไม่เราแบบนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีคลิปลงบ้างเดี๋ยวแบบ เอฟ ซี แบบเอ้ยหายไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
เอฟ ซี สงสัยทำไมช่วงนี้มีแต่คลิปแตงโม
โอเคตอนนั้นร้อนมากขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ในที่สุด เราก็มาถึงแล้วสินะ
นี่เหรอ
ใช่
บ้านทรายทอง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ข้าว่าแล้ว ที่นัดมันมาที่นี่ไม่รู้ว่ามันมาหรือยัง
ใครอ่ะ เรารอเป็นไร
เราเป็นอะไรกันก่อน อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่หนังอะไรอย่างเงี้ยเหรอเราซ้อมก่อน
มาเฟียอะไรอย่างงี้เหรอ
เออมามามาฟรีอ่ะมึงอะมาฟรีกินข้าวก็ไม่จ่ายตังค์เมื่อกี้กินข้าวนะโอ้โหตังค์ก็ไม่จ่าย
เอา เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะจ่ายมื้อแพงไงเออ
เฮ้ยวันไหนเห็นแพงๆแต่มึงแกล้งเมาก่อนเลยอ่ะไม่เคยพาใครมาที่ออฟฟิศนี้เลยนะเนี่ยแตงโมเนี่ยเป็นคนแรก
เหรอ
ใช่
เออ ไหนอะ
ไปถ่าย ไปถ่ายแป๊บนึงไม่เห็นบอกอยากใช้ชีวิตแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบสาวออฟฟิศทำงงทำงานวันนี้ก็เลยจะให้แตงโมเนี่ยได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทนี้ Enrich Media เป็นแบบ production ก็คือจะให้กำกับเองแสดงเองถ่ายเองตัดต่อเองและที่สำคัญ
ตัดต่อเอง กูทำคนเดียว
จ่ายค่าเช่าออฟฟิศได้ด้วย
จ่ายเอง
อันนี้ก็จะเป็นโซน private zone นะคะก็ถ้าคุณมีแขกมาคุณก็มารับรองแขกได้นะคนไม่มีรองเท้าด้วยอ่ะ
เนี่ย
เหมือนว่ามีพลังงานบางอย่าง
ลองเปิดดูเปิดได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ล็อกอ่ะ
เฮ้ย
นี่เอาดีๆ
โป๊ไหม ใครอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อยู่ป่ะ
อะไรมีคนปะ
อ้าว
แล้วรองเท้าใครอะจอดไว้
อ้าว
รองเท้าใครอ่ะบ้า ไฟไหม้ ไฟไหม้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ย มีมีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ ไม่
อะไรอ่ะ
เฮียกูตกใจมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่ามีต่างด้าวอยู่ที่นี่ <laughs> พอดีว่าทีมงานเราอ่ะช่วงนี้งบไม่พอก็เลยจ้างเขาวันละร้อยห้าสิบนี่พาไปดูห้องแต่งตัว
ห้องแต่ง
อันเนี้ยจะบอกว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่แบบอันนี้ไม่ใช่ห้องแต่งตัวนะแต่แวะก่อนไม่กล้าเปิดอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วเรื่องนี้ทำไมอ่ะนี่
อะไร
ไม่
รายการ บ้านผีสิงปะเนี่ย
ลองเข้าไปดู ถ้ากล้าเข้าไปอ่ะลองไปแตะโต๊ะแตะโต๊ะแตะแตะ อันนี้เป็นห้องเสื้อผ้าเอ๊ อยากใส่ชุดอะไรก็มาใส่ได้นะคะทองไม่เคยใส่เลย เนี่ยเหมาะกับคนดอก
ชุดนอน
เหมาะกับคนทองทอง
ดอกทอง
นี่เลยแตงโมเขาเป็นนางแบบมาก่อนเห็นหัวยุ่งยุ่งแบบนี้ นางแบบนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เคยเคยมีวีรกรรมไหมแบบว่านางแบบไปถ่ายแบบแบบไหนที่มันรู้สึกแบบว่าไม่
ใช่ค่ะ มาสัมภาษณ์กันห้องนี้เลยเหรอ
ไม่เคยโดนอะไรแบบโดนลวนลามโดนอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมเป็นไงคะตอนตอนประสบการณ์การถ่ายแบบครั้งแรกตอน
จริงๆไม่อยากให้ข่าวเรื่องนี้มากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแบบเป็นฝ่ายเสียหาย
เสียยังไง
เสียแบบ
มึงไม่ต้องพูดแล้วกูไม่ฟัง กูไม่ฟังแล้ว
ช่วงเข้าวงการใหม่ๆใช่ไหมเออก็
เออ อ่ะ
ก็เออไปถ่ายแบบแล้วแบบว่าตากล้องอ่ะถ่ายไปแล้วก็ตากล้องอ่ะแบบว่าขอมาจัดท่าเขาเขามีการขออนุญาตนะ
อะ ขออนุญาตยังไง
ขออนุญาตจัดท่าหน่อยแบบ
จัดจัดให้หน่อยอ่ะจัดให้หน่อย
เออแล้วเขาก็แบบว่าเอาเอามือเขาออกมาจัดจัดนมเราอ่ะข้างล่างก็จัดนะแบบกางเกงใน
อ่ะ เขาขออนุญาตเราแล้วเราให้อนุญาตเขาไหม
เรายังไม่ได้พูดเรายังยืนอยู่อะไรแบบนี้เรายังยืนเอ๋ออยู่เลยอ่ะแล้วเขาก็จัดจัดทรงกางเกงในก็มีนะแบบ
ไม่ต้องจริงเหรอ
เออเขาบอกว่าเอ้ยมันมันเห็นน้อยไปอะไรเงี้ยบางทีก็มาจัดให้อ้าขาอะไรเงี้ยเออช่วงนั้น
อ่า แล้วแล้วตอนนั้นเราเราโกนยัง
ตอนตอนนั้นเราเยอะ
เยอะ
อเมซอนอ่ะ
อ๋อเตือนเตือนเตือนน้องๆหนูๆนะคนที่ไหนแบบเข้าวงการอะไรเงี้ยพวกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลอกแบบไป
ใช่
cast เอาโปรไฟล์อย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องโปรไฟล์ไม่ต้องไม่มีอยู่จริงนะคะอืมเนี่ยพวกเนี้ยเอาไปใส่ได้นะแตงโมเนี่ยมันก็จะแหวกแหวกนิดหน่อยอะไรเงี้ยได้ปะ
ใช่ ไม่ได้หนูไม่แต่งตัวโป๊อ่ะพี่ปิ๊ง
มึงไม่แต่งตัวโป๊จริงๆใช่ปะ หลังจากที่วันนั้นนะคะ แตงโมลืมแตงโมลืมเอาลืมเอาแตงโมไปวัดด้วยผ่านไปอีกประมาณห้าวันเนี่ยค่ะก็เลยจะมาไปพาไปพาไปไหว้อีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราจะไปวัดไหมนะนี่มันก็จะตีสองแล้วนะ
<laughs> ก็นั่นแหละยิ่งขลังเขาบอกว่าต้องไหว้ตอนตีสามเลยเว้ย
แบบไม่ได้มัน จะไปวัดอะไรนะ
วัดคณิกาผลวัดเนี้ยจะดังเรื่องความรัก
ความรัก
อ่านี่ไม่เคยสมหวังไง
ที่มีอยู่เนี่ยไม่พอหรือไงใช้คนเดียวเลย ไหว้พระเราต้อง
ใช่ไหว้พระเพื่อเปิดทางให้เรา
ธูป ภารกิจของวันนี้นะคะ ในการพาแตงโมไปมูนะคะ เสร็จสำเร็จก็ถ้าใครอยากมา ก็เปิด location มาได้เลย อย่าถามพวกเราสองคน เพราะเราหลงตลอดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้มาแก้บนหรือเปล่า
เราก็หลงมา
แอบขอแบบยากนิดนึงเหมือนกันนะ
บอกว่าให้ขอเจาะเจาะจงตรงประเด็น
เจาะจงเหมือนกัน นี่ก็เจาะจงแบบแบบข้อเดียวเลยอันนี้ขอขอขอแบบเจาะจงวะ
แต่แต่ก็เลี้ยว เจาะจงระบุชื่อไปเลยนะ แต่ว่าแต่ฉันก็
งั้นรอรอตรงนี้แป๊บนึงนะ ลืมระบุชื่อ โอ้โห มีหลายคนด้วย
อ๋อ ใจเย็นนะ เราต้องระบุชื่อนะ
อะไร
ท่านไม่รู้นะว่าคนไหนอ่ะ เออ ต้องระบุชื่อนี่บอกชื่อจริงนามสกุลไปเลย
เออ ถ้าแบบไม่สะดวกเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็สามารถ inbox มาได้นะคะ
ขายของตัวเองเหรอ
โอเค
งง
ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่คือรถหรือห้องเสื้อผ้าเนี่ย
ห้องเก็บของ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปิ๊งๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกัน
ห้องเก็บของ
เลือกเลือกชุดแล้วไปทำงานต่อได้เลยค่ะ
เข้า
เป็นอมวยตัวเล็ก
น่ารักขนาดนี้
<laughs>